แม่ลำเอียง แต่ลูกที่แม่ไม่รักกลับเป็นคนเลี้ยงแม่ ผู้ใหญ่เติบเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีแต่คนนับหน้าถือตา ด้วยเขานั้นเป็นคนเถนตรง ไม่เข้าข้างใคร หากผู้ใดทำผิดก็ว่ากันไปตามผิด ตัวเขานั้นมีเมียชื่อนางรันจวน คนทั้งคู่มีลูกสองคน คนโตเป็นชายชื่อว่าเจ้ากระทิง ส่วนผู้หญิงชื่อว่าการพลู นางรันจวนนั้นรักเจ้ากระทิงมาก ด้วยเขาเป็นคนขี้อ้อนมาตั้งแต่เด็ก อยากได้สิ่งใดก็จะออดอ้อนเอากับแม่ ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ก็ยังคงทำเหมือนเดิม เรื่องนี้ทำให้ผู้ใหญ่เติบค่อนข้างหนักใจ ด้วยนางรันจวนจะตามใจเจ้ากระทิงมากเสียจนเกินไปแล้ว ส่วนการพลูถึงแม้ว่าเธอจะเป็นหญิง แต่ว่าเธอนั้นกลับมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวและเข้มแข็งเหมือนชาย สามารถช่วยแทนมือแทนเท้าผู้ใหญ่เติบได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แม้ในเรื่องงานของครอบครัว ดังนั้นผู้ใหญ่เติบเลยคิดเอาไว้ว่า หากเขานั้นต้องเป็นอะไรไป ก็จะยกทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดให้กับการพลูได้ดูแลต่อไป ด้วยขืนยกให้กับเจ้ากระทิงดูแล สมบัตินั้นก็คงจะหมดไปภายในชั่วพริบตา ไม่ได้นะพี่ฉันไม่ยอม เจ้ากระทิงมันเป็นลูกชายคนโตก็ต้องยกให้มันดูแลสิ นางการพลูมันเป็นหญิง อีกหน่อยพอออกเรือนไปก็เป็นแค่คนของฝั่งโน้น จะยกสมบัติให้มันทั้งหมดได้ไง แบ่งให้สักนิดหน่อยก็พอแล้ว นางรันจวนผู้เป็นเมียรู้สึกไม่พอใจ ที่ผัวของนางมีความคิดเอารัดเอาเปรียบเจ้ากระทิงอย่างนั้น ด้วยนางรักลูกคนนี้มาก แม้ว่าการพลูก็เป็นลูกเหมือนกัน แต่ว่านางก็ไม่ค่อยสนใจเธอสักเท่าไหร่ จะให้พี่ยกสมบัติให้เจ้ากระทิงทั้งหมดได้ไง เธอก็ดูสิ ทุกวันนี้มันช่วยงานอะไรครอบครัวบ้าง มีแต่กินกับเที่ยว หาเรื่องชกต่อยไปวันๆ จนพี่ขายขี้หน้าชาวบ้านเขาไปหมดแล้ว การพลูเสียอีกที่ช่วยงานพี่อย่างเต็มที่ ช่างน่าอายแทนเจ้ากระทิงมันนัก เป็นผู้ชายแต่ปล่อยให้หญิงหาเลี้ยงแบบนี้ ผู้ใหญ่เติบพูดไปตามความจริง แต่ไม่ว่าอย่างไร นางรันจวนเมียของเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะยอมให้เป็นเช่นนั้นเด็ดขาด เอาละเอาละตอนนี้พี่ยังไม่ตาย พี่ว่าเราอย่ามาทะเลาะกันเรื่องนี้เลยนะ ถ้านับจากนี้ไปเจ้ากระทิง มันกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ ก็ไม่แน่ที่พี่จะยกสมบัติทั้งหมดให้มันดูแล ก็ลองพี่ไม่ยกให้เจ้ากระทิงสิ พี่น่ะได้นอนตายตาไม่หลับแน่ นางรันจวนทำตาเขียวใส่ผัว ด้วยนางอยากจะให้เขาทำตามที่นางต้องการ ระวังนะแม่รันจวน เอาอกเอาใจกันเข้าไปกับไอ้เจ้ากระทิงน่ะ หากว่ามันเสียผู้เสียคนมากกว่านี้ กูไม่กลับแล้วอย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน ผู้ใหญ่เติบทำได้ก็เพียงแค่ตักเตือนเมียของตน ให้มองถึงความเป็นจริง ว่าลูกคนใดที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้ มิใช่เอาแต่รักจนไม่ลืมหูลืมตาอย่างนี้ ก็ต้องเป็นเจ้ากระทิงนั่นแหละที่จะเลี้ยงดูฉันกับพี่ยามแก่เฒ่า พี่คอยดูกันแล้วกัน หากวันใดอีนางการพลูมันออกเรือนไปแล้วพี่จะรู้สึก การพลูแอบได้ยินพ่อกับแม่ของเธอพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ ก็ทำให้รู้สึกเศร้าใจ ด้วยทุกวันนี้ก็มีแค่เธอกับพ่อที่ช่วยกันทำงานหาเงินเข้าบ้าน ส่วนพี่ชายอย่างเจ้ากระทิงก็อย่างว่าเขาไม่เคยทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันได้เลย แต่ว่าแม่ก็ยังเข้าข้างเขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งที่เธอทำเลย การพลูเอาเงินมาให้พี่ยืมหน่อยสิ เย็นนี้ต้องเลี้ยงเหล้าลูกน้อง เจ้ากระทิงแบมือขอยืมเงินจากน้องสาวอย่างหน้าไม่อาย ทั้งที่มันเป็นชายแต่กลับมาแบมือขอเงินผู้หญิง ไม่มีหรอกพี่ ครั้งก่อนพี่ยืมไปก็ยังไม่ได้คืนเลยนี่ ไปขอที่แม่ก่อนเถอะนะ การพลูบ่ายเบี่ยงด้วยรู้ว่าให้ยืมไปก็ไม่มีทางได้คืน เพราะเขาเป็นแบบนี้อยู่เป็นประจำ พี่รู้ว่าเองเก็บเงินของพ่อเอาไว้ น่านะ เอามาให้พี่หมุนก่อน เดี๋ยวได้กำไรจะเอามาคืน ทั้งต้นทั้งดอกเลยก็ได้อะ เจ้ากระทิงติดการพนันเสียงอมแงม แม่ของเขาอาจจะปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ แต่ว่าการพลูน้องสาวของเขานั้นรู้อยู่แก่ใจว่าพี่ชายจะเอาเงินไปทำอะไร ฉันให้ไม่ได้หรอกนะพี่ ถ้าเป็นเงินของพ่อ นี่ก็เป็นเงินจากการค้าขาย พ่อไว้ใจให้ฉันเป็นคนเก็บ ก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ดี การพลูบ่ายเบี่ยงจนเจ้ากระทิงเกิดความรำคาญ ทำท่าจะเงื้อมือทำร้ายน้องสาวของตน หยุดนะเจ้ากระทิง นี่คิดจะทำอะไร น้องมันเป็นผู้หญิงถึงกับจะต้องลงไม้ลงมือกันเลยหรือ โชคดีของการพลูที่พ่อของเธอเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี ก่อนที่หญิงสาวจะโดนพี่ชายที่เกเรอย่างเจ้ากระทิงทำร้ายเอา อะไรกันพ่อตาฝาดไปหรือเปล่า ใครจะไปทำร้ายน้องตัวเองได้ล่ะ พอดีฉันเห็นเศษหญ้าติดผมนางการพลูมัน ก็เลยว่าจะเอาออกให้เสียหน่อย พ่อก็คิดมากไปหรือเปล่า เจ้ากระทิงทำเป็นแก้ตัวน้ำขุ่นๆ ด้วยรู้ดีว่าพ่อของเขาเป็นคนแบบไหน จริงหรือการพลู ผู้ใหญ่เติบหันมาถามความจริงเอากับลูกสาว การพลูไม่อยากจะให้เรื่องต้องบานปลายใหญ่โต จึงได้ทำทีพยักหน้าเพื่อให้เรื่องมันจบไปเสีย งั้นก็แล้วไป อย่าให้พ่อรู้นะกระทิงว่าเองคิดจะทำร้ายน้อง ทุกวันนี้น้องมันก็ช่วยพ่อทำงานไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอกอย่างเองหรอกนะ เองต้องขอบใจน้องเสียมากกว่าที่ทำงานแทนเอง เองถึงได้ทำตัวไร้สาระไปวันๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ผู้ใหญ่เติบชี้หน้าเจ้ากระทิง เหมือนเป็นการหมายหัวว่าห้ามมายุ่งกับการพลูอีก เจ้ากระทิงก็พยักหน้า ทำหน้าเหมือนจะเข้าใจและยอมรับ แต่ในใจของมันนั้นรู้สึกเกลียดชังพ่อที่สุด นี่พี่เติบทำไมต้องชี้หน้าเจ้ากระทิงมันด้วยนะมีเรื่องอะไรกันถึงต้องทำขนาดนี้ นางรันจวนผู้ซึ่งไม่ได้รู้เรื่องอันใดกับเขารู้สึกไม่พอใจที่ผัวของตนทำท่าเหมือนกำลังดุลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของนางอยู่ ก็พ่อนะสิฉันแค่จะเอาเศษหญ้าออกจากหัวของนางกานพลูมันพ่อก็เข้าใจผิดคิดว่าฉันกำลังจะทำร้ายน้องต่อว่าฉันสิยกใหญ่เลยแบบนี้ฉันเสียใจนะแม่ เจ้ากระทิงใส่สีตีไข่เพื่อให้ตนเองนั้นดูน่าสงสารเขาทำทีเป็นโอบกอดแม่ของเขาราวกับเด็กน้อยก็ไม่ปาน เอาอีกแล้วนะพี่เติบมองลูกมันในแง่ดีบ้างสิอย่าเอาแต่เข้าข้างนางกานพลูมันหน่อยเลย เจ้ากระทิงของฉันออกจะจิตใจดีไม่ทำร้ายน้องหรอกนา หรือว่าการพลูเองเป็นคนฟ้องพ่อใช่ไหมบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะตีให้หลังลาย เปล่านะแม่นี่พี่กระทิงเป็นคนทำร้ายฉันแท้ๆแต่แม่กลับมองว่าฉันเป็นคนผิดไปได้ไงเนี่ย กานพลูงอนแม่ของเธอจึงได้เดินหนีไปทั้งๆที่น้ำตาก็ไหลซึมออกมา นั่นไงกานพลูมันพลั้งปากออกมาแล้วว่าเองจะทำร้ายมัน พ่อขอนะกระทิงอย่าทำอะไรน้องเด็ดขาดพี่น้องกันโดยเฉพาะเองน่ะเป็นพี่ชายต้องช่วยพ่อดูแลน้องสิ ผู้ใหญ่เติบก็ทำได้เพียงเท่านี้ด้วยเจ้ากระทิงมีแม่รันจวนคอยหนุนหลังและให้ท้ายใครหน้าไหนก็ทำอะไรเจ้ากระทิงไม่ได้ อย่าไปสนใจพ่อของเองเลยนะกระทิงว่าแต่ไปวุ่นวายกับกานพลูมันทำไมล่ะ ก็แค่อยากจะขอยืมเงินมันเอาไปหมุนสักหน่อยนะแม่ แต่ว่ามันขี้เหนียวไม่ยอมให้แถมยังพูดจากวนโมโหอีกฉันก็เลยรำคาญ นางรันจวนถอนหายใจแต่ก็ควักเงินออกมาจากกระเป๋าให้กับเจ้ากระทิงลูกชายหัวแหวนไป เขารับเงินนั้นมาด้วยความดีใจแล้วก็รีบออกจากบ้านไปโดยเร็ว เมื่อไหร่เองจะกลับตัวกลับใจได้เสียทีนะเจ้ากระทิงของแม่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพ่อเองเขาจะยกสมบัติให้น้องสาวเองดูแลอยู่แล้ว แม่จะช่วยเองได้ยังไงเนี่ยหากคืนเองยังเป็นแบบนี้ นางรันจวนเองก็หนักใจอยู่ใช่น้อยด้วยความรักที่มีต่อเจ้ากระทิงมากกว่ากานพลูทำให้นางไม่อยากให้กานพลูได้สมบัติของผัวนางไป เจ้ากระทิงเมื่อได้เงินมาจากแม่ของมันก็เอามาเล่นการพนันเสียหมดครั้นหมดตัวแล้วแต่ยังติดลมอยากจะเล่นต่อก็ขอยืมคนเขาไปทั่ว และด้วยความที่พ่อของเจ้ากระทิงก็มีคนนับหน้าถือตามมากมายพวกเขาจึงให้ชายหนุ่มยืมเงินจนติดหนี้ติดสินคนเขาไปทั่วเหมือนกัน ด้วยการงานเขาเองก็ไม่เคยแตะหาเงินใช้เองก็ไม่เป็นต้องแบมือขอเงินแม่ตลอดทำให้เงินใช้หนี้ก็ใช้คืนเขาบ้างไม่ได้ใช้คืนบ้างไปตามประสา อ้าว เจ้าเรือง ไปไงมาไงล่ะ ถึงมาที่เรือนของข้าได้ ผู้ใหญ่เติบเห็นลูกบ้านที่ไม่ค่อยได้เจอหน้าค่าตากันมาเสียนาน มาเยี่ยมเยือนถึงที่เรือน ก็ทำให้ดีใจระคนแปลกใจ สวัสดีจ้ะพ่อผู้ใหญ่ คือว่าก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกจ้า ถ้าหากฉันบอกไปพ่ออย่าโกรธฉันเลยนะพ่อนะ ก็ไอ้เจ้ากระทิงนะสิ มันไปเล่นที่บ่อนฉัน ติดเงินคนเขาไปทั่ว ฉันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นล่ะ รอแล้วรอเล่ามันก็ไม่เอาเงินมาคืนสักที ก็เลยต้องมาขอพึ่งบารมีพ่อผู้ใหญ่นี่ล่ะจ้า ผู้ใหญ่เติบเมื่อได้ยินดังนั้น เขาก็โดนเหมือนตบหน้าเอาฉาดใหญ่ เรื่องนี้ทำให้เขาขายหน้าเป็นอย่างมาก ที่เจ้ากระทิงทำตัวน่าอับอายเช่นนี้ เจ้าหนี้เจ้าแรกที่กล้ามาทวงเงินเจ้ากระทิงเอากับผู้ใหญ่เติบ เมื่อได้เงินคืนไป เขาเองก็ดีใจจึงได้บอกกับเจ้าหนี้คนอื่นๆของเจ้ากระทิง ว่าสามารถไปทวงเงินเอากับพ่อผู้ใหญ่ได้ ดังนั้นในแต่ละวันก็จะมีเจ้าหนี้ของเจ้ากระทิง แวะเวียนกันมาทวงเงินอย่างไม่ขาดสาย จนเมื่อต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าหนี้เป็นคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่เติบก็ถึงกับหมดความอดทน ไอ้กระทิง นี่เอ็งอยากจะให้ครอบครัวของเราต้องล่มจมใช่หรือไม่ ถึงได้ไปสร้างหนี้สินขนาดนี้ รู้ไหมว่าข้าต้องเสียเงินจ่ายเจ้าหนี้ให้เอ็งไปเป็นเงินเท่าไหร่แล้ว น้องของเอ็งก็ทำงานงกงก ส่วนเอ็งก็เอาแต่ผลาญเงินไอ้ลูกชั่ว ผู้ใหญ่เติบด่าทอเจ้ากระทิงไม่ยั้ง ทำให้มันรู้สึกแค้นใจมาก โดยไม่ว่าอย่างไรพ่อก็ต้องเอามันไปเปรียบเทียบกับการพลูน้องสาวของมันอยู่ดี นี่พี่เติบเงินทองที่จ่ายแทนลูกไปแค่นั้น ขนหน้าแข้งพี่มีร่วงหรอกนะ ฉันรู้ พี่อย่าทำเป็นต่อว่าเจ้ากระทิงมันหน่อยเลย แล้วก็ขอเถอะนะ กับไอ้เรื่องที่บอกว่านางการพลูมันทำงานดี มันเป็นแค่หญิง ก็ทำอะไรได้ไม่มากหรอก สู้แรงชายไม่ได้ นางรันจวนพยายามปกป้องเจ้ากระทิงลูกรักของนาง โดยไม่อยากให้ใครต้องมาว่าเจ้ากระทิงเป็นคนไม่ดี เออ ปกป้องกันเข้าไป สักวันบ้านของเราจะล่มจมเพราะมัน แล้วก็เธอนั่นละ ถ้าหากว่าเธอยังให้ท้ายอยู่อย่างนี้อยู่ ถ้ารักมันก็สั่งสอนให้มันทำงาน ช่วยงานพ่อแม่ไม่ใช่หาแต่เรื่องเดือดร้อนรำคาญใจมาให้แบบนี้ พ่อก็เอาแต่เข้าข้างนางการพลูมัน ฉันทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจพ่อสักอย่าง แล้วจะต้องให้ฉันเป็นคนดีไปทำไม เจ้ากระทิงแค่อยากจะทำเรื่องผิดให้กลายเป็นถูก มันจึงพลิกสถานการณ์ให้พ่อของมันกับการพลูน้องสาว เป็นคนผิดไปเสีย ผู้ใหญ่เติบรู้สึกเสียใจและเครียดมาก เขาได้เจ้ากระทิงมาเป็นลูกชายคนแรก ก็เคยหวังใจไว้ว่าจะให้เขามาสืบทอดกิจการของครอบครัว พ่อหวังว่าลูกชายจะสามารถฝากผีฝากไข้ได้ในยามแก่ชรา แต่ทุกอย่างกลับไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อการพลูลูกสาว เป็นคนที่ผู้ใหญ่เติบสามารถวางใจให้ทำอะไรแทนทุกอย่างได้ เขาจึงอยากจะยกสมบัติให้การพลูทั้งหมด พวกเองฟังข้านะ สมบัติของข้าที่มีทั้งหมด พร้อมกับกิจการของครอบครัว ข้าขอยกให้กับการพลูมันเพียงแต่ผู้เดียว จากนี้ไปใครไม่ทำงาน มัวแต่งอมืองอตีน ก็ไม่ต้องเอาเงิน ใครจะอดตาย ข้าก็จะไม่สนใจทั้งนั้น ผู้ใหญ่เติบประกาศกล้าว ทำให้เจ้ากระทิงที่โกรธเขาอยู่แล้ว ก็ยิ่งมีโทสะ ตรงดิ่งเข้าผลักพ่อของมันล้มลงอย่างแรง พี่กระทิงนี่พ่อของเรานะ ทำพ่อแบบนี้ได้ยังไงกัน พี่ยังพอมีความเป็นคนอยู่หรือไม่ แม้แต่การพลูเองก็ทนเห็นการกระทำของพี่ชายตนเองไม่ได้ จึงเอาตัวเข้าขวางไว้ เอ็งมันก็เป็นนางตัวดีนางการพลู ส่งเงินของพ่อที่ให้เองเก็บไว้มาเสียแต่ทีแรก ข้าก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก เอาเงินมา เจ้ากระทิงพยายามค้นตัวของน้องสาว ทั้งที่การพลูพยายามปัดป้อง แต่ในที่สุดมันก็ได้เงินนั้นไป นางรันจวนเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งไปหาเจ้ากระทิง ด้วยความอยากจะเอาเงินนั้นคืน นางไม่อยากให้ลูกชายต้องทำผิดซ้ำซากอีกแล้ว แต่อ้อยเข้าปากช้างไปแล้ว เจ้ากระทิงไม่ยอมคืนเงินนั้นให้กับแม่ของมันง่ายๆ ทั้งสองคนยื้อแย่งกันไปมา จนนางรันจวนพลาดท่าตกบันได อาการเป็นตายเท่ากัน ส่วนเจ้ากระทิงมันก็เตลิดหนีไปด้วยความผิดที่ทำกับพ่อแม่ไว้ในครั้งนี้ ในท้ายที่สุดนางรันจวนก็ต้องป่วยติดเตียง ทำให้กันมันเติบและการพลูรู้สึกเศร้าเสียใจมาก ที่นางรันจวนต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ในทุกๆวันหลังจากที่การพลูแล้วเสร็จจากการช่วยงานของพ่อ เธอก็มักจะมาช่วยกายภาพให้กับแม่ของเธออยู่เป็นประจำ ด้วยหวังว่านางรันจวนผู้เป็นแม่จะกลับมาเดินได้อีกครั้ง เหนื่อยไหมการพลูที่ต้องมาดูแลแม่แบบนี้ แม่ขอโทษเองจริงๆนะที่เคยลำเอียง รักไอ้เจ้ากระทิงมันมากกว่า แต่ความรักของแม่ก็ทำร้ายให้มันต้องกลายเป็นคนเลว ทำกับพ่อแม่ได้ขนาดนี้ ว่าแต่เองได้ข่าวพี่ชายของเองบ้างหรือไม่ นางรันจวนถึงแม้จะเจ็บปางตาย แต่ว่านางก็ยังคงเป็นห่วงลูกชายชั่วๆคนนั้นอยู่ตลอด ไม่ได้ข่าวเลยจ้ะแม่ แต่ว่าฉันว่าพี่กระทิงเขาเอาตัวรอดได้อยู่หรอก ตอนนี้อาจจะกำลังกลัวด้วยทำกับพ่อแม่เอาไว้มาก เลยไม่กล้ากลับมานะจ้ะฉันกับพ่อเราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรพี่กระทิงเขานะ พวกเราก็รอเผื่อวันไหนเขาคิดได้แล้วกลับมาบ้านของพวกเราอีกครั้ง การพลูอยากให้แม่สบายใจจึงบอกไปตามความจริง ถึงแม้เจ้ากระทิงจะเลวอย่างไร แต่เขาก็ยังเป็นพี่ชายของการพลูอยู่เสมอ ในวันหนึ่งมีคนของทางการพากันมาที่เรือนของผู้ใหญ่เติบ ด้วยมาแจ้งข่าวของเจ้ากระทิง ที่โดนจับกุมตัวเอาไว้ ด้วยกระทำผิด ลักทรัพย์ครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในเมืองนี้ อะไรนะ เจ้ากระทิงนะหรือที่จะทำเช่นนั้นได้ พวกท่านแน่ใจแล้วหรือว่าเป็นเจ้ากระทิงลูกชายของข้า พวกข้าย่อมแน่ใจและที่มาก็แค่อยากจะมาส่งข่าวให้พ่อผู้ใหญ่ด้วยเห็นว่าลูกชายคนนี้ของท่านได้หนีออกจากเรือนไปนานหลายเดือนแล้ว เจ้ากระทิงกับพรรคพวกได้ทำความผิดตามอาญาแผ่นดินจริง พวกข้าก็ไม่รู้นะว่าพวกมันจะต้องโทษนานแค่ไหน เอาละพวกข้าขอตัวกลับก่อนก็แล้วกัน เรื่องราวอันเลวร้ายของเจ้ากระทิงไม่มีใครกล้าบอกเรื่องนี้กับนางรันจวนด้วยเกรงว่าอาการของนางจะทรุดหนักลงหากได้รู้ว่าลูกชายที่นางรักมากต้องมาติดคุกติดตารางเสียอย่างนี้ เอาละการพลูพ่อดีใจนะที่พ่อยังมีลูกสาวอย่างเองอีกคน พ่อจะฝากผีฝากไข้ได้ทรัพย์สมบัติของพ่อก็ยกให้เองหมดแล้วดูแลมันให้ดีๆนะการพลูพ่อรู้ว่าเองจะดูแลรักษามันอย่างดีส่วนงานของครอบครัวเราเองก็พิสูจน์ให้พ่อเห็นแล้วว่าเองก็ทำได้และทำได้ดีซะด้วยสิ ผู้ใหญ่เติบกล่าวชื่นชมการพลูต่อหน้านางรันจวนหากทว่าในครั้งนี้นางรันจวนกลับไม่เอ่ยปากขัดขวางใดๆอีกแล้วแถมนางยังกล่าวชมการพลูอีกด้วย สมกับที่เกิดเป็นหญิงกตัญญูนะลูกแม่ตอนนี้พวกเราก็มีเองนี่แหละที่ไว้วางใจได้ลูกเอ้ย ที่ผ่านมาการพลูมักจะโดนแม่และพี่ชายของเธอตราหน้าและดูถูกอยู่เสมอว่าเป็นหญิงคงดูแลพ่อกับแม่และงานของครอบครัวไม่ได้แต่ในครั้งนี้การพลูได้ทำให้พวกเขาเห็นแล้วแถมเธอยังทำให้แม่ที่เคยรักเธอน้อยกว่าพี่ชายหันมาภูมิใจในตัวของเธอได้อีกด้วย